เรามาดูกันอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่ก็จะยังเป็นโดเมนลักษณะเดิมนะครับ ก็คือเป็น แผ่นสี่เหลี่ยม กว้างหนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตร ตั้งแกน x แกน y ไว้แบบนี้นะครับ เงื่อนไขขอบครั้งนี้ก็คือ t เท่ากับศูนย์ทุกด้านนะครับ t เท่ากับศูนย์ทุกด้านเลย แล้วก็มี SourcTerm ตรงเนี้ยผมกำหนดเป็นค่าคงที่นะครับ ก็คือ สิบห้า จริงๆมันจะต้องเป็น sxy ซึ่งเป็นฟังก์ชันของตำแหน่งนะครับ แต่ตรงนี้ผมกำหนดให้มันเป็น สิบห้า จำนวน element ก็เหมือนเดิม ก็คือ เราใช้ element สี่เหลี่ยม จะมีทั้งหมด สิบหก element นะครับ ผมเรียกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพราะว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นจัตุรัส แล้วก็ node ก็เป็นอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปเรื่อยๆ ข้างบนจะเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เวกเตอร์ที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือเอาผมเขียน format ง่ายๆแบบนี้ ตรงนี้เป็นเมทริกซ์การนำก็จะเป็น ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ของอุณหภูมิ ที หนึ่ง ที สอง เนี่ยไล่ไปเรื่อยถึง ที ยี่สิบห้า ทีนี้มันก็จะมีไอตัว load vector ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องหา แล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับ Q นะครับ เวกเตอร์การถ่ายโอนความร้อนเนี่ยนะครับ เป็นเป็น heat transfer rate นะครับ ยี่สิบห้า ความหมายมันมี สอง อย่างนะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ที่ขอบเนี่ยมันเป็นความร้อนเข้าสู่โดเมน แต่ถ้าว่า node มันอยู่ข้างในก็จะเป็นเป็น heat source แบบจุด ทีนี้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสูตรของมันเป็นยังไงครับ ก็จะเป็น A E คูณกับความหนา แล้วก็คูณกับอะไรครับ ข้างในก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนเก้า S บวก หนึ่งส่วนสิบแปด S บวก หนึ่งส่วนสามสิบหก S บวก หนึ่งส่วนสิบแปด S ไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ ก็คือ หนึ่ง element เนี่ยมี สี่ สมาชิก ก็ไขว้ไปไขว้มา หนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนสามสิบหก อะไรเงี้ย แล้วไขว้ไปไขว้มา ทีนี้เรารู้แล้วว่าหลักการของมันก็คืออะไรครับ ถ้า S คงตัว มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็น หนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็น หนึ่งส่วนสี่ S ข้างนอกก็จะเป็น เอ อี คูณกับ T ใช่ไหมครับ ก็จะ หนึ่งส่วนสี่ ทุกตัวเลย หนึ่งส่วนสี่ ทุกตัวเลย สี่ ตัว ทีนี้เราก็มาดูสิครับว่าใครจะเป็น หนึ่งส่วนสี่ ใครจะเป็น หนึ่งส่วนสอง ก็ดูนะครับว่ามันจะมีมันจะมี node อยู่ สาม กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มแรกก็คืออยู่ตามมุมเนี่ยอยู่ตามมุมพวกนี้นะครับ อยู่ตามมุมเนี่ย อยู่ตามมุมพวกนี้จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น เอ อี คูณกับความหนา T นะครับ แล้วก็คูณกับ หนึ่งส่วนสี่ S ตรงนี้ก็จะคูณพวก หนึ่งส่วนสี่ ตลอดเนี่ย หนึ่งส่วนสี่ อ่ะผมผมใส่ หนึ่งส่วนสี่ ไว้แล้วกันนะ ถือว่ารู้กันนะครับ ตรงนี้ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ ทีนี้ถัดมากลุ่มที่สองก็จะเป็น node ที่อยู่ ตามขอบงี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่มุมนะครับ อยู่ตามขอบอย่างเงี้ยพวกเนี้ย พวกนี้จะเป็นหนึ่งส่วนสองครับนะครับ เพราะว่ามันมีมันมีไอตัว element ที่ที่ใช้ node นี้ร่วมกันเนี่ยสอง element แล้วก็อันสุดท้ายชุดสุดท้ายก็คือชุดที่อยู่ข้างในตรงเนี้ย factor มันก็เป็นไงครับ factor ก็จะเป็นเป็นหนึ่ง factor เป็นหนึ่งหมดเลย พอจะเดาได้ใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นอะไรครับเวกเตอร์ตัวเนี้ยถ้าเอามาเขียนขยายมันจะเป็นยังไงครับ อ่าผมเขียน A E T ไว้นะครับ ตัวแรกสุดจะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ S ตัวถัดมาเป็นอะไรครับหนึ่งส่วนสอง S หนึ่งส่วนสอง S หนึ่งส่วนสอง S หนึ่งส่วนสี่ S หนึ่งส่วนสอง S แล้วก็ S S S นะครับนึกออกไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งส่วนสอง S นะครับ ถ้าผมเขียนหมายเลขนี้ก็เป็นอะไรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยเห็นไหมครับเจ็ด แปด เก้ามันก็จะเป็น S หมดเลยแล้วก็สิบเนี้ยก็ไล่ไปเรื่อยๆ หลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับไอตัวเวกเตอร์ตรงนี้ ซึ่งซึ่งในโค้ดเนี่ยเราเขียนเราเขียนสูตรคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้นะครับ ตอนนี้ node ที่สำคัญจะไปอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่แถวกลางนะครับ ก็คือตั้งแต่เบอร์ สิบเอ็ด ถึงเบอร์ สิบห้า นี่นะครับ เห็นไหมครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ node ที่ สิบสาม นะครับ ก็คือได้อะไรครับ ได้ หนึ่งจุดหนึ่งหกห้า นะครับ แล้วก็ข้างๆกระเถิบมาเนี่ยก็จะเป็นอะไรครับ เบอร์ สิบสอง กับเบอร์ สิบสี่ เนี่ย ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่ จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ แล้วเราไปดูว่ากราฟของอุณหภูมิเนี่ยที่ระนาบ y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หรือว่าจะเป็น x เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันจะเหมือนกันเพราะมันเป็นจัตุรัสออกมาเป็นยังไงครับ อันนี้นะครับจำตัวเลขได้ไหมครับ จะเห็นว่าเส้นสีแดงๆ คือ analytical solution แต่ไอจุดสีน้ำเงินเนี่ยเป็นผลเฉลยที่ได้จากระเบียบวิธี finite element ใช้ element สี่เหลี่ยมผืนผ้า จุดกลางตรงนี้ก็คืออันนี้เราใช้ที่ระนาบ y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ จุดกลางก็คือ x เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนี่ย เมื่อสักครู่นี้จำตัวเลขได้ใช่ไหมครับ มันจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ นี่คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ประมาณนี้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็ประมาณนี้ เพราะนั้น หนึ่งจุดหนึ่งหก ก็กระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึงตรงนี้ ก็จะเห็นว่าโด่งขึ้นไปเยอะพอสมควร ถัดมาที่ x เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คำตอบเมื่อสักครู่นี้ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าคำตอบที่ได้เนี่ยจากการใช้ element สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย มันจะสูงกว่าที่เรามีเนี่ยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยนะครับ มันจะสูงกว่า analytical solution เดี๋ยวถ้าเราแบ่ง element มากขึ้น มันก็จะค่อยๆ drop ลงมา แล้วก็จะ capture ไอตัวเส้นสีแดงนี้ได้นะครับ